สวัสดีครับ แล้ววันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆปรับรีโมทแอร์ครับเผื่อบางทีเวลาไปพักโรงแรมที่ไหนแล้ว เอ้ย เปิดแอร์แล้วทำไมมันไม่เย็นล่ะครับ วันนี้ผมมีวิธีมาแนะนำครับ ให้เราเช็ค 5 จุดตามในวิดีโอนี้เลยนะครับ รับรองว่าถ้าเช็ค 5 จุดนี้ครบหมดเรียบร้อย แอร์เย็นฉ่ำนอนหลับสบายแน่นอนครับ
555INFINITY.
อันดับแรกเลยครับ เราเข้ามาปุ๊บเราดูรีโมทก่อน แต่ละรุ่นมันไม่เหมือนกัน แต่ละโรงแรมใช้ไม่เหมือนกัน แต่ไม่เป็นไรครับ หลาย ๆ อย่างมันจะคล้าย ๆ กันครับ อันดับแรกเลยคือเรื่องของโหมดครับเราดูที่เรื่องโหมดก่อนเลยนะครับ อุณหภูมิจริง ๆ ต้องดูโหมดให้ถูกต้องด้วย ถ้าโหมดผิดปรับอุณหภูมิไปยังไงก็ไม่ช่วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราเริ่มที่เรื่องโหมดก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นตัวมิตซูก็คือคนใช้เยอะหน่อยนะครับ มันจะมีแบบโหมดเย็น โหมดพัดลม โหมด ชื้น โหมดชื้นแบบหมายถึงว่าก็ให้ห้องมันลดความชื้นในห้องหรืออะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องดูก่อนว่าเป็นโหมดไหน อย่างของมิตซูเนี่ย โหมดเย็นจะเป็นโหมดเหมือนรูปเกล็ดหิมะอย่างนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมมากดให้ดูครับ ตัวโหมดนี้กดปุ๊บ มันจะเปลี่ยนโหมดอันนี้โหมดใช้ในตอนชื้นตอนฝนตกตอนอะไรอย่างเงี้ย มันจะแบบก็เย็นสบายดีเพราะอากาศมันชื้นอยู่แล้วประมาณนั้นนะครับ กดไปอีกครั้งหนึ่งเป็นโหมดพัดลม อันนี้คือจะเป็นพัดลมเลย พัดลมเหมือนพัดลมธรรมดาเลย แต่มันออกมาจากตัวเครื่องแอร์ของเราเข้าใจไหมครับ จะเป็นพัดลมเปล่าๆไม่มีความเย็นออกมานะบางครั้งเราไปโรงแรมปุ๊บมันอยู่ในโหมดนี้อย่างเงี้ย มันก็จะไม่เย็นนะ ไม่เป็นไรกดไปใหม่ปุ๊บ อันนี้คือโหมด auto ชนิดของมิตซูมีนะ แต่ของอื่นจะไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกที่เป็นโหมดเย็น เราจะรู้ได้อย่างไร ลองกดดูเลยครับมันแต่ละยี่ห้อรูปไม่เหมือนกัน แต่จะประมาณเนี้ย เป็นรูปเหมือนเกล็ดหิมะประมาณนั้นนะครับหนึ่งแล้วนะครับ เรื่องโหมดไปแล้วเรียบร้อยสองครับ อุณหภูมิเลยนะครับ พอเลือกโหมดนี้ปุ๊บบางทีอุณหภูมิอยู่เงี้ย28มันจะไปเย็นได้ยังไงล่ะครับ เราก็ปรับมาเอามากสุดแต่25 25นี่คือสูงสุดแล้วนะ แต่ถ้าอยากเย็นกว่านี้ก็24 23หรือ22ไปเลยช่วงแรกที่เพิ่งเข้าใหม่อะไรก็ได้เดี๋ยวค่อยปรับเป็น25แบบมาตรฐานก็ได้นะครับนะ1โหมด2อุณหภูมิแล้วนะครับ3ความแรงพัดลมครับคำว่าแฟนตัวรูปพัดลมตัวนี้นะครับ หลายคนมักจะเข้าใจผิดคิดว่าแฟนนี้คือเปิดพัดลม ไม่ใช่ครับ คือความแรงของการหมุนของแอร์นั่นเองนะครับ เราอยู่ในโหมดเย็นอยู่แล้ว มันก็สามารถเลือกความแรงของการหมุนได้อีกด้วยการกดตัวนี้ครับ นี่อันนี้เป็นรูปโหมดเงียบอยู่นะครับปุ๊บนี่1ขีดเห็นไหมครับ ก็คือความแรงระดับ1ความแรงระดับ2ความแรงระดับ3และความแรงระดับ4สูงสุดนี่แล้วก็กดอีกทีมันจะเป็นโหมดแบบอัตโนมัติจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเรื่อยๆนะครับโหมดเนี้ยดีกลางคืนจะได้แบบพอร้อนมันก็เย็นพอหนาวไปมันก็ปรับอะไรอย่างเงี้ยอันนี้แล้วแต่คนนะครับอีกทีนึงโหมดเงียบเผื่อบางคนแบบเป็นคนตื่นง่ายก็ปรับอย่างนี้ได้นะครับ แต่มาถึงปุ๊บในห้องร้อนอยู่ปรับสูงสุดไปเลยนี่นี่นะโหมดเย็นอุณหภูมิได้ความแรงพัดลมเย็นสุดไปแล้วครับแล้วก็อันที่4ครับใบพัด ใบพัดคือจะเป็นตัวนี้เป็นรูปแบบบานพับมันสวิงสวิงอย่างนี้นั่นเองนะครับปรับได้นี่อันนี้คืออัตโนมัติแล้วแต่รุ่นบางรุ่นก็มีบางรุ่นก็ไม่มีแต่กดอีกทีปุ๊บนี่คือให้ใบพัดมันขึ้นบนอย่างนี้นะครับลงมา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 อย่างนี้แล้วอันนี้คือให้มันหมุนเองอัตโนมัติแบบนี้นะครับก็คือเราก็ต้องดูว่าตัวเราอะอยู่ไหนอย่างเช่นสมมติแอร์อยู่บนหัวเราเลยถ้าเราไปเปิดให้มันนี่ขึ้นตรงไปอย่างนี้มันก็จะข้ามหัวเราไปเราก็จะไม่โดนแอร์ก็จะรู้สึกร้อนนะครับก็อาจจะแบบปรับลงมาให้ตรงตัวเราหรือไม่ก็เปิดสวิงไปเลยก็ได้ให้มันแบบขึ้นลงขึ้นลงตลอดอย่างนี้ก็จะช่วยได้เยอะเหมือนกันนะครับอย่างน้อยก็ทำให้ความเย็นมันกระจายไปทั่วห้องนั่นเองนะครับ นี่แหละก็ไม่ยากอันนี้ก็คือ4จุดจากรีโมทนะครับทีนี้จุดที่5อีกจุดหนึ่งเราต้องไปดูที่แอร์ครับ เรามาดูที่ตัวแอร์ครับสังเกตไหมครับใบพัดที่ผมปรับไปให้มันเป็นสวิงสวิงเห็นไหมมันก็สวิงสวิงอยู่อย่างนี้นะครับแต่มันจะมีอีกจุดหนึ่งครับเพื่อนๆสังเกตดีๆนี่เห็นไหมครับ ตัวบานพัดด้านในนะครับเนี่ยตัวที่มันเป็นซี่ซี่ซี่ตัวเนี้ยอันนี้คือผมปรับหันตรงอย่างนี้อยู่แต่บางทีบางโรงแรมหรือที่ที่เราอยู่อ่ะสมมติว่าแอร์อยู่ตรงนี้เตียงมันเฉียงไปด้านข้างอย่างเงี้ยมันจะไม่โดนไงครับเพราะฉะนั้นเราสามารถปรับได้ด้วยนะครับตรงนี้แต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกันเหมือนตัวเนี้ยมีที่ให้ดึงตรงเนี้ยเราดันได้ครับดันนี้ไป เห็นไหมครับใบพัดมันจะปัดไปทางซ้ายละ ไปข้างด้วยก็ได้แล้วก็ปัดไป อันนี้เอานี้ปัดอยู่แล้ว มันปัดอันนี้ปัดขวา ปัดซ้ายโอเคอันนี้มันปัดอยู่แล้วเห็นไหมครับ ดูใบพัดด้านในดีๆครับจากเมื่อกี้ตรงมันเฉียงมาทางนี้แล้วทีนี้แอร์จากที่มันมาตรงนี้ใช่ไหมครับมันก็ออกไปทางนี้แล้วนะครับตัวนี้เราก็สามารถปรับได้นะครับแต่ดูดีๆเวลาปรับว่าเขามีจุดให้ปรับอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะถ้ามีจุดให้ปรับแล้วก็พยายามปรับนี้อย่าเอามือไปปัดข้างในเดี๋ยวมันพังเดี๋ยวมันมีปัญหาได้นะครับพยายาม จับตรงที่เขาให้จับนั่นเองนะนี่แหละคือจุดที่5นะครับเห็นไหมครับดูทั้ง5จุดตามที่ผมบอกนี้นะครับรีโมท4ที่ตัวแอร์เลย1รับรองครับเย็นฉ่ำชื่นใจการนอนโรงแรมพักผ่อนหรือเที่ยวอะไรก็ตามของเราจะหลับสบายครับหมดปัญหาเรื่องแอร์ร้อนไม่ถูกใจแอร์อะไรอย่างนี้นะครับเราควบคุมปรับได้หมดถ้าเป็นแอร์ที่มีรีโมทแบบนี้นะถ้าเป็นแอร์แบบที่มันเป็น แอร์ท่อเหมือนห้างอย่างนั้นมาก็ทำอะไรไม่ได้ปรับได้แค่ลมอย่างเดียวนะครับประมาณนั้นนะครับยังไงก็เก็บวิธีนี้ไว้ใช้กันนะครับต่อไปเวลาไปนอนโรงแรมจะได้ปรับแอร์ให้เป็นแล้วก็นอนหลับสบายเที่ยวกันให้เพลินได้เลยนะครับโอเคครับที่ดีแบบนี้มีมาฝากเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งที่ช่องของผมไว้ด้วยนะครับถ้าผมมี trick อะไรที่น่าสนใจแบบนี้จะได้เอามาบอกต่อเพื่อนๆอีกนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ